สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ patch ใหม่เนี่ยครับ patch ล่าสุดนะ อาจจะลงช้าไปหน่อยเพราะว่าติดนู่นติดนี่เยอะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับผม โหมดใหม่แชมเปี้ยนชิพก็เป็นโหมดในเกมที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ให้ มีการแข่งขันกันได้นะครับ จะได้รับฉายาต่างๆนะครับผม ส่วนตรงนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันขอข้ามไปแล้วก็ ปรับปรุงใหม่ อันนี้คือภาพรวมนะ ปรับปรุง skill Challenger และพลังแฝง Dazzle นะครับ สมัยก่อนที่เป็น stun แล้วก็ทำให้อึดขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็น stun แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ แล้วก็ลดเกราะศัตรูลดเกราะเวท เป็นระยะเวลา 2.5 วิก็คือเหมาะกับพวกตัวล้วง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นใช้เท่าที่ควรนะครับผม แล้วก็ส่วน skill Roar จริงๆที่เรียกว่าหัวร้อนนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนนะครับ ต้านสถานะ 25%เพิ่มพลังโจมตี 10 ฟื้นฟู HP 2%ในทุกๆ 1 วิ ก็ปรับมาค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่า ก็ยังไม่เห็นมีคนมาใช้อยู่ดีนะครับ เพราะว่ายังไงพวก flicker มันก็ยังดีกว่า มาถึง skill Disrupt นะครับผม skill ปิดป้อมนะครับ อันนี้ ผมมองว่าเป็น meta ใหม่มากๆ แล้วก็ roam ทุกคนแทบจะต้องใช้เกือบทุกตัวนะครับผม มันเพิ่มขึ้นมาคือเราสามารถใช้กับป้อมฝั่งศัตรูก็คือปิดป้อมปกตินะครับ ปิดการโจมตีของป้อม 4 วินาที และจะป้องกันนานขึ้น 0.5 ของทุกๆเลเวลฮีโร่ก็คือเลเวลตันก็จะปิดได้อาจจะ 6-7 วิอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่มันดีขึ้นมาคือมันสามารถใช้กับป้อมของตัวเองได้ ป้องกัน damage และป้อมสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้ทีละ2นัด เป็นเวลา4วิก็คือป้อมเราเป็นอมตะนะครับผมแล้วก็ยิงจาก1นัดเป็น2นัดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมว่าเป็น meta ที่มาแรงมากๆนะครับผม แล้วก็พลังแฝงอัฟตาพลังแฝงอัฟตานี่คือเป็นพลังแฝงที่ตัวแท้ง หรือ fighter ตอนนี้นิยมมากนะครับ เพราะว่ามันดีครับผม มันเปลี่ยนไปหมดเลย หลังจากได้รับ damage จากศัตรูสะสม stack วินาทีละ1 stack นะครับ ก็คือโดนปุ๊บมันก็จะไม่ขึ้นนะ แล้วได้แค่วิละ stack นะครับ เมื่อเก็บครบ4 stack ทำ damage เวท2%ของ HP สูงสุด ในรัศมี 4 เมตร ก็คือรัศมีนั่นแหละ เอาง่ายๆคือทำ damage เวท2%ของ HP สูงสุด แล้วก็ฟื้นฟู HP 7%ของ HP สูงสุดนะครับ บวก 3% ต่อศัตรูที่โดน คือถ้าเราโดนรุมอยู่เนี่ย มันก็จะฮิวแรงนะ 10 วิเองนะครับผม ซึ่งดีมากๆเลยนะ อันนี้ผมว่าเหมาะกับพวก fighter เอามาแทน 10 ดาบได้ดีนะครับ อันนี้ แล้วก็ปรับปรุงภายในเกมพื้นหลังของหน้าร้านค้านะครับ อันเก่าเป็นด้านซ้ายเป็นทึบๆ แบบว่าเรามองไม่ค่อยเห็นเนี่ยว่าเราตอนเราบวกอยู่นะ แต่ตอนนี้เป็นอันขวาแล้วดีขึ้นเยอะนะครับผม แล้วก็ปรับการแสดงผลลูกศร skill มีสีขึ้นมาทำให้เราเล็งศัตรูได้ง่าย ปรับปรุงแท็บบอกเวลา skill นะครับผม แล้วก็ปรับปรุงเอฟเฟกต์ของตัวละคร แสดงตำแหน่งศัตรูสามารถตั้งค่าปิดเปิดได้นะครับ จะเห็นศัตรูอยู่ใน map นะครับจากผมเนี่ยเห็นปะ คือเดินมาเราอาจจะไม่ได้มอง minimap ก็ได้แต่ว่า คราวนี้มันจะขึ้นมาเตือนแล้วเหมือนพวกเกม FPS อะไรอย่างนี้นะครับ ปรับ item นะครับผมตอนนี้ก็ปรับ Phoenix Tear Phoenix Tear คือลูกสีเหลืองนะครับผมราคาลดลงแต่พลังเวทก็ลดลงเหมือนกันแล้วก็อันนี้ลูกแก้วใหญ่นะครับราคาลดลง101ซึ่งตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่เห็นมีคนใช้นะครับไม่รู้ว่าดีหรือไม่ Boomstick ราคาลดลง200แต่พลังเวทก็ลดลง40แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือวิ่งเร็ว5นะครับก็ดีครับผมคนออกนิยมออกเหมือนเดิมส่วนอาโกนี่ก็ลดราคาลง200นะครับแล้วก็เพิ่มพลังลดพลังเวทไป20ลดเกราะ25ซึ่ง ก็ออกเหมือนเดิมครับก็ดีครับผม Diadem มงกุฎมันคือมงกุฎนะครับราคาเพิ่มขึ้น100 Arctic Orb ราคาเพิ่มขึ้น200พลังเวทบวก20นะครับ Trick Blade Trick Blade คืออะไรวะ ไม่รู้ว่า Trick Blade คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน มาถึง key หลักของเราก็คือปรับปรุงสมดุลฮีโร่นะครับผมตัวสกัดเนี่ยปรับมาเยอะมากเลยนะครับแบบว่าเรามาเน้นทีละจุดก็คือผมจะพูดรวมๆนะ เลือดเยอะขึ้นนะครับผมพลังโจมตีลดลงพลังป้องกันลดลงนะครับแต่ดีที่สุดคือเลือดเยอะขึ้นครับถ้าเราเลือดเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะเราจะตีแรงครับและตีเป็นพลังเวทด้วยคือตอนนี้สกัดมีพลังเวทเพิ่มขึ้นมา skill 1กับ skill 2นะครับมี AP เพิ่มขึ้นมาก็อาจจะมีพวก talent ที่ไปออกพวกสกัด AP สกัดของเวทนะครับแต่ว่าผมว่าสกัด full tank ตอนนี้โหดมากนะครับ skill 1ก็คือสไลด์ตอนนี้จะไม่ stun แล้วแต่ว่าจะทำให้ตีเร็วขึ้นนะครับผม skill 2เนี่ยก็คือเวลาเราช้าก็จะวิ่งเร็วต่อยแรงต่อยตาม HP สูงสุดของเรานะครับก็ไม่สามารถคีย์ได้อยู่ดีโบนัสโจมตีธรรมดาจะลด skill 2นะครับก็คือตีธรรมดาแล้วก็ skill 2ได้เลย ulti ก็คราวนี้ก็เมื่อก่อนคือต่อย ulti ต่อยแต่ทำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต่อย ulti แล้วก็นิ่ง แต่ว่ามัน stun นานมากครับตอนนี้ stun 1.5 วิเลยครับนานจริงผมโดนมาแล้ว ล้วง carry สบายครับระหว่างไอ ulti cooldown เนี่ยเราตี creep ป่าเนี่ยจะได้ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ cooldown จาก40เหลือ30นะครับก็สกัดตอนนี้ก็เป็น ผมว่าถ้าใช้งานได้จริงนะครับ full tank ครับตอนนี้ดีที่สุดนะครับก็น่าเล่นนะครับ ส่วนโจ๊กเกอร์ตอนนี้เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆตัวเก่งมากๆนะครับ passive ตอนนี้มันเปลี่ยน passive นะ passive ตอนนี้เปลี่ยนเป็น5นัดแล้วนะครับจากเมื่อก่อน1นัดใช่ไหมแต่ว่าจะไม่ slow ฝั่งตรงข้ามและจะยิงเป็นความเสียหายเลือดนะครับของฝั่งตรงข้ามเอาไว้ยิงแทงได้นะครับตอนนี้โจ๊กเกอร์แล้วก็ skill 1ตอนนี้ถ้ายิงโดนจะได้รับ passive 2นัดหากโดน creep จะได้รับแค่1นัดนะครับแล้วก็ slow 30% 2 วินะครับแล้วก็ส่วนตัว ulti เนี่ยตอนนี้จะแรงขึ้นอยู่กับพลังชีวิตปัจจุบัน 3% นะครับทุก2เลเวลแรงขึ้นอีก 1% ก็คือเวล10ก็ บึ้มอ่ะบึ้มบั้ม ลบเอฟเฟกต์ความเร็วเคลื่อนที่อ๋อ ก็ตอนโดน ulti เนี่ยจะ slow 50% คงที่แล้วครับคือ slow มากขึ้นตอนนี้โจ๊กเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเยอะนะครับผม แอนเน็ตนี่ก็ buff มาเยอะเหมือนกัน คือเหมือนเรียกว่า rework นะครับตัวพวกเนี้ยแอนเน็ตตอนนี้ก็ ยาวมากเลยอ่ะก็คือ passive ของเขาเนี่ยที่มันจะเป็น heal นะครับ ทุก 20 วิจะได้รับ heal ขึ้นมา ผมใช้ภาษาเกมเลยแล้วกัน แล้วก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 15%เมื่อเอฟเฟกไม่ทำงานก็คือเอเดตัวเอเดจะวิ่งเร็ว หากฮีโร่รอบตัวหรือตนเองได้มีการโจมตีหรือโดนตัวศัตรูนะครับ ลดเวลาเอฟเฟกลง 1 วิ โดยจะมีบาร์พลังด้านล่างหลอดเลือดก็คือจะมีเกจด้านล่างบอกนะครับว่าอาจจะฮิวมาเมื่อไหร่นะครับ ตามจำนวนประมาณเท่านี้ ก็ฮิวเบาลงนะครับ แต่ว่าฮิวได้บ่อยขึ้นมากนะครับผม skill 1ก็ลดเวลายืนเฉยๆ และชาร์จ skill ก็คือแอนิเมชันนะครับ ปล่อย skill ไปจะแรงขึ้นนะครับผม ความเสียหายตรงกลางวง skill ก็เหลือแค่ 1%จากพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะครับ ก็ skill 1เนี่ยมันจะเร่งให้เราใช้ Passive Heal ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เป็น skill damage อะไรมากมาย ส่วน skill 2ก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะได้รับโล่มากขึ้นนะครับ จากเต็ม 600 เป็นเต็ม 1,500 ที่ปรับมาแล้วดีขึ้น และตอนนี้ก็แอบนิยมขึ้นมานะครับ ไว้กันตัวล้วงนะ คือ ulti อะถ้าใช้และเพื่อนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอะที่เรากด ulti ไปอะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือสามารถ ulti ได้2รอบ แต่ถ้าไม่ใช้อะจะคืน cooldown 30%ตัวฮีโร่จะได้รับ passive เร็วขึ้น 5 เท่าจากปกติ อันนี้คือสมัยก่อนจะวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วเปลี่ยนออกเป็นวิ่งเร็ว 20 เปอร์แล้วก็อึดขึ้นครับให้โล่ขึ้นมา ระยะ skill แคบลงอ๋อระยะ ulti นานขึ้นอ่ะระยะ skill ใกล้ลง ระยะเวลา ulti อยู่ได้แค่2วิจากเมื่อก่อน 2.5 นะครับผมอะไรก็ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกัน ถือว่าตอนนี้มัน ulti ได้2รอบอะกันตัวล้วงได้ดีนะครับเนี่ย เอามาใช้เล่นกันได้ แล้วก็ฉีนะครับ ฉีคือ Basic Info ก็คือพื้นฐาน เพิ่มระยะเวลายืนนิ่งก่อนใช้ skill มันจะไม่ไหลลื่นเหมือนสมัยก่อนนะ แล้วก็โจมตีธรรมดาลดระยะ 0.5 ก็คือตีใกล้ลงนะครับ โจมตีธรรมดา stack ได้สูงสุด 4 ครั้ง passive นี่ก็ความเสียหายพิเศษจากการโจมตีธรรมดาเบาลงนะ passive คอฟื้นฟูเลือดเนี่ย nerf ก็คือจะ heal ได้น้อยลงนะครับผม แล้วก็ skill 1แรงขึ้น ความเร็วในการออกตัวจะช้าลง แต่ว่า damage จะต้นเกมจะแรงขึ้นนะครับ แต่ late game จะเบาลงนะ ที่เขาปรับมา skill 2ถ้ามีคนแช่ skill 2จนสุดอะจะโดน slow 50% 1 วินะครับผมเอฟเฟกต์และความเร็วจากการโจมตี 5 ครั้ง เอา ก็คือลดโล่ก็คือเจาะเกราะได้น้อยลงนะครับผม แล้วก็ damage ต้นเกมมากขึ้น damage late game เบาลง แล้วก็ ultimate ตอนนี้การโจมตีต่อเนื่องก็คือ ulti ได้ 2 ครั้งเนาะ ก็คือ ulti ได้ 2 ครั้งต่อให้ไม่ต้องผลักเข้ากำแพงก็ได้ แล้วก็อันนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หากผลักไปโดนฮีโร่คนอื่น จะสามารถสร้างความเสียหายและถูกผลักถอยหลังเป็นเวลา 0.5 วิได้ ก็คือผลักชิ่งฮีโร่ได้ ผมใช้ศัพท์อย่างนี้ดีกว่า damage ตอนนี้ nerf late นะครับ รวมๆก็คือ nerf late เพิ่มต้นนะครับดีแลกก็ปรับแค่ skill 2นะครับ skill 2 damage แรงขึ้นเยอะระยะเวลา stun นานขึ้น แต่ว่าศัตรูจะถูก โจมตีจาก skill นี้ได้สูงสุดแค่1ครั้ง ก็คือแปะไม่ได้แปะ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 แล้วแต่แค่เป็นแปะเดียวครับผมดูเลนก็เพิ่มความแรง skill 1ขึ้นมานะครับวิโลตอนนี้ก็คือเวลาตายก็คือจะเกาะเท่าเดิมอะไรเท่าเดิมนะครับ cooldown ลดลง ก็ยังไม่มีใครเล่นเหมือนเดิม ผมว่าตัวมัน ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ล็อกซี่ปรับ skill 2นะครับเกาะให้ลดลงเยอะ แต่สุดท้ายล็อกซี่ก็เป็นตัวที่โกงอยู่ดีนะครับตอนนี้ เนี่ยเพราะมันก็บอกว่าเราจึงได้ลดเกาะเธอเล็กน้อย มันอึดเหมือนเดิมครับ วิลล่าตอนนี้ก็คือ cooldown skill 1ลดลง แต่ว่าเพิ่ม cooldown skill 2นะครับ ปรับสมดุล ไอริก็ nerf นิดเดียวครับ ultimate จาก 40 ก็เป็น 60 นะครับผมลด 10 ต่อเลเวลก็คือเลเวล 1 60 เลเวล 2 50 เลเวล 3 40 นะครับผมสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะ ultimate ของไอริแล้วก็ nerf passive ที่ตี true damage แต่พอ late game ก็เท่าเดิมนะครับ เก่งเหมือนเดิมไม่ได้ปรับอะไรเลย โมเลนตอนนี้เก่งขึ้นนะครับผมโมเลนก็ skill 1เพิ่ม damage ขึ้นมานะครับ เพิ่ม damage ต้นเกม late game nerf ถ้าเทียบใน ratio นะ แล้วก็ skill 2 slow จาก 30 เปอร์เป็น slow 50 เปอร์นะครับ ระยะเวลาจาก 2 วิเหลือ 1 วิ ช้างแก้ bug นะครับ แก้ bug โรเลออนแก้ passive ที่แบบช็อตคารีแก้ bug นาคอสแก้ bug ครับผม เพนนะครับ ก็แก้ bug เวเลสปรับเล็กน้อยนะครับ skill 1 skill 2 slow จาก 30 เป็น 50% คงที่ ความเร็วในการพุ่งจะช้าลงครับ จากปุ้มเป็นปุ้มนะครับผม มูลาดระยะเวลาเก็บ stack 4 stack ของเขาที่เขาใช้ ulti นะครับ คือปกติ stack จะอยู่ได้แค่ 3.5 วิ ตอนนี้อยู่ได้ 5 วินะ ฮายาแก้ไข skill 1นะครับ ปกติถ้าเราปล่อยดาวกระจาย skill 1ไปแล้วล่ะ แล้วถ้าเราโดน stun เนี่ย มันก็จะปล่อยได้เรื่อยๆใช่ไหมแต่อันนี้มันก็จะหยุดละ skill 1เราเลี้ยวลบระยะเวลานิ่งก่อนใช้ก็คือลบแอนิเมชันนะครับ อันนี้ก็แก้ bug ซินิเทียก็คือปกติ skill 1เราพุ่งไปมันจะไปอยู่ข้างหลังศัตรูใช่ไหมอันนี้ไปอยู่ข้างหน้า ด้วงก็ลดระยะเวลาการนิ่งนะครับ ก็คือด้วงจะใช้ skill ได้ไหลลื่นมากขึ้น skill 1 skill 2 skill 2ฟื้นฟูเลือดน้อยลงนะ แต่ว่าด้วงเนี่ยจะเพิ่มจังหวะกระโดดเนี่ยช้าลง เนื่องจากสลิมใช้ skill 1อ๋อ สลิมแก้นะครับ nerf นะเนี่ย ก็คือ skill 2มันเหมือนจะกระโดดเร็วขึ้น แต่ว่ากระโดดเร็วขึ้นจริง แต่ว่ากระโดดปาหอกไม่ได้แล้วตอนนี้นะ จากที่ลองมานะครับสลิมกระโดดปาหอกไม่ได้แล้วเพราะว่าแก้ bug เมื่อใช้ skill แล้วจะทำให้การปล่อย skill 1เร็วขึ้น ก็คือกระโดดปาหอกไม่ได้แล้ว ซานิสก็ ปรับเล็กน้อยครับเพิ่มความเร็วเพิ่มระยะเพิ่มความเร็วขึ้นที่มากขึ้นแต่ว่าวิ่งจาก 80 เหลือ 50 นะครับความเร็วในการโจมตีจาก 100 เป็น 200% ทาร่าก็เหมือนจะปรับแต่ไม่ได้ปรับนะอ่ะคือเอาง่ายๆคือจาก 6% น่ะกด ulti นะครับ 6% มาเป็น 8% ใช่ไหมแต่ว่าจาก 6 วิโดน nerf เหลือ 5 วิ แล้วมันเก่งขึ้นตรงไหนมันแค่ฟื้นฟูแรงขึ้นแต่ว่า ฟื้นฟูได้น้อยลงสุดท้ายเหมือนเดิมทาร่า อิชา skill 1แรงขึ้นครับแต่ว่าไอเห็ดเหมือนจะเอาออกไปแล้วอ๋อ skill 2 nerf อิชานี่ nerf นะกบก็ใช้ skill 2แล้วไม่มี delay แล้วครับผมก็ลื่นนะไอ้ลัมเบอร์ก็ปรับเฉยๆลิกเตอร์ก็ ปรับ bug ก็ patch นี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสรุปเน้นๆก็จะมีตัวที่ผมว่านะที่ปรับ meta ขึ้นมาก็คือ นี่มีแอนเน็ตนะครับสำหรับผมนะโจ๊กที่จะติด meta ขึ้นมาสกัดนี่ต้องรอดูนะครับ50-50 ผมก็ยังไม่รู้ส่วน item เนี้ยมันพวก item มันไม่มีอะไรเลยแล้วก็ ไออันเนี้ยควรใช้นะครับไอ แสดงตำแหน่งของศัตรูเนี่ยครับไว้แจ้งตัวเองแจ้งเพื่อนนะครับพลังแฝงเนี่ยที่ควรใช้นะครับ skill ปิดป้อมกับพลังแฝงอัฟตาเนี่ยดีครับผมสองอันนี้ที่จะเข้า meta ขึ้นมาที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับ patch นี้ขอบคุณนะครับ ช่วงนี้เหนื่อยๆก็กำลังใจด้วยบ๊ายบายครับ